สาธุชนผู้ใคร่ธรรมทุกท่าน วันนี้ปกิณกธรรม ที่ท่านทั้งหลายจะได้สดับ ก็คือ กามนะครับ คำว่ากาม มีปรากฏ อยู่ในคำสอนทางพระศาสนาเกลื่อนกลาดทีเดียว ซึ่งถ้าหากว่าท่านสดับตับฟังไปตามลำดับแล้วท่านจะเห็นว่า ที่เราใช้พูดกัน ในที่ต่างๆทั่วๆไปนั้น ผิด จากที่ ท่านได้กำหนดไว้ใน ความรู้ด้านพระศาสนา หรือจะมีส่วนถูกต้องอยู่บ้าง ก็เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น นะ เช่นถ้าหากว่า เราชอบอกชอบใจในอะไรสักอย่าง ถ้าหากว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องหญิงระหว่างหญิงระหว่างชายแล้ว ความชอบอกชอบใจนั้นไม่เรียกว่ากาม นะ ก็เรียกเป็นอย่างอื่นไปเช่นว่าความยินดีความพอใจ อย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับหญิง กับชายเรื่องระหว่างหญิงระหว่างชายแล้วเราก็ถึงจะเรียกว่ากามได้ นะเช่นคนนี้ มีกาม จัดนะครับ หรือว่า อะไรเป็นคนบ้ากามอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คำว่ากามนี้ปรากฏอยู่ในคำสอนทางพระศาสนาหลายอย่าง วันนี้มีหวังว่าท่านจะได้ฟังปทานุกรมเกี่ยวกับคำว่ากาม นะกามคุณ กามารมณ์ กามธรรมกามตัณหากามุปาทานกามภูมิ อะไรอีกล่ะ กามาวจร นะ ก่อนอื่นขอให้ทราบว่า คำว่ากามนั้นมีสองอย่างนะครับสิ่งที่ชื่อว่ากามนั้นมีสองอย่าง นะ และจากสองอย่างนี้แหละ ไปแตกเป็นกามประเภทต่างๆมีชื่อต่างๆกันว่า กามคุณบ้างกามตัณหาบ้างกามุปาทานบ้างอย่างนี้เป็นต้น ถ้าหากว่าเราเรียนรู้กามสองอย่างนี้แล้วจะแตกกามออกไปกี่ประเภทมากไปกว่านี้เราก็จะไม่งุนงงสับสนว่าอะไรเป็นอะไร นะครับ กามมีสองอย่างคือหนึ่งกิเลสกามสองวัตถุกาม นะ สมตามที่ท่านพระสารีบุตรว่าไว้ในคัมภีร์มหานิเทศว่าทเวกามาวัตถุ กามาจะกิเลสกามาจะ กตเมวัตถุกามา มนาปิการูปามนาปิกาสัทธาเป็นต้น แปลว่ากามมีสองอย่าง กามสองอย่างอะไรบ้าง ได้แก่วัตถุกามและกิเลสกาม นะ วัตถุกับกิเลสนะครับ วัตถุกามเป็นไฉน ได้แก่รูปที่น่าพอใจ เสียงที่น่า รูปที่น่าชอบใจเสียงที่น่าชอบใจกลิ่นที่น่าชอบใจรสที่น่าชอบใจ โผฏฐัพพะหรือชอบพูดกันว่าผัสสะนะครับที่น่าชอบใจ เครื่องราชเครื่องนุ่งห่มทาสีทาสาแพะแกะไก่สุกร ช้างโคม้าราที่นาที่ดินเงินทองบ้านนิคมราชธานีแว่นแคว้นชนบทยุ้งฉาง วัตถุเครื่องยอมใจ ชื่อว่าวัตถุกาม นะ นี่เป็นวัตถุกามนะครับ อีกในหนึ่ง กามที่เป็นอดีตกามที่เป็นอนาคตกามที่เป็นปัจจุบันกามภายในกามภายนอกกามทั้งภายในทั้งภายนอกกามอย่างเร็วกามอย่างปานกลางกามอย่างประณีต กามที่เป็นของสัตว์ในอบายกามที่เป็นของมนุษย์กามที่เป็นทิพย์กามที่ปรากฏเองกามที่เนรมิตขึ้น กามที่ผู้อื่นเนรมิตให้ ตลอดจนธรรมที่เป็นกามาวจรแม้ทั้งปวงธรรมที่เป็นรูปาวจรแม้ทั้งปวง ธรรมที่เป็นอรูปาวจรแม้ทั้งปวงธรรมอันเป็นที่ตั้งอาศัยแห่งตัณหา ธรรมอันเป็นอารมณ์ของตัณหาชื่อว่ากามโดยความหมายว่าน่าใคร่ คือน่าต้องการ โดยความหมายว่าน่ากำหนัดโดยความหมายว่าน่ามัวเมาที่กล่าวมาทั้งหมดเหล่านี้เรียกว่าวัตถุกาม นี่คือคำของพระสารีบุตร นะจับเคล็ดได้นิดเดียวเท่านั้นเอง ว่าอะไรก็ตาม ที่เราต้องการอยากได้ปรารถนายินดี นะใครจะได้มานะสิ่งต่างๆเหล่านั้นรวมเรียกว่าวัตถุในที่นี้ ล้วนชื่อว่ากาม นะครับ นะทำไมถึงชื่อว่ากามท่านก็บอกไว้เสร็จนะ ชื่อว่าความกามโดยความหมายว่าน่าใคร่คือน่าต้องการ คือเป็นสิ่งที่สัตว์เขาใคร่เขาต้องการกัน นะ นี่อีกว่าอันนี้ความหมายของคำว่าวัตถุกามเป็นอย่างนี้นะ แต่เวลาเราใช้ นะหรือว่าเราเข้าใจ เราไปใช้สับสนกับกิเลสกามซะนี่ สับสนยังไง เช่นอย่างนี้ว่า รูปาวจรพวกพวกรูปาวจรพวกอรูปาวจรไอ้พวกนี้ไม่ใช่กามนะว่างั้น นะ พวกนี้เลยกามไปแล้ว นะครับ เลยกามไปแล้วสูงส่งกว่ากาม พ้นไปจากรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะ พวกพวกนี้ไม่ใช่กามเป็นอะไรรูปธรรมอรูปธรรมว่าไปโน่นนะครับ ความจริงแม้ รูปาวจรธรรมอรูปาวจรธรรมก็ชื่อว่ากามในฐานะว่าวัตถุกาม คือเป็นสิ่งที่สัตว์ยินดีสัตว์ใคร่ คนที่ยังไม่ได้ฌานก็ปฏิบัติ โดยประการที่จะได้ฌาน แสดงว่าเขามีความต้องการจะได้ฌาน จะรูปฌานอรูปฌานก็ตาม รูปฌานก็ธรรมที่เป็นรูปาวจร อรูปฌานก็คือธรรมที่เป็นอรูปาวจร นะ เมื่อฌานทั้งรูปฌานทั้งอรูปฌานเป็นที่ตั้งแห่งความยินดีชอบใจเป็นที่ต้องการของ บุคคลบางพวกดังกล่าวนี้ก็ไม่พ้นจากความเป็นกามไปได้ ในความหมายว่า เป็นที่ตั้งที่อาศัย คือเป็นวัตถุของความใคร่ ความต้องการนะครับ สำหรับ ตอนที่ท่านพูดได้ทีแรกๆแหละมันง่ายเข้าใจง่ายนะครับ ว่าได้แก่รูปที่น่าชอบใจเสียงที่น่าชอบใจเป็นต้นตลอดจน แว่นแคว้นชนบทยุงแฉงวัตถุเครื่องย้อมใจอะไรต่างๆนั้นนะเราก็เห็นอยู่ว่าเป็นกาม เพราะเรารู้จักกามคุณอยู่ นะว่ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่มันน่าปรารถนา นะข้าววัตถุข้าวของอะไรต่างๆเครื่องอุปโภคบริโภค ของสวยๆงามๆนะ นับว่าเป็นกามแน่ๆนะ แต่ว่าพอท่านพูด สูงส่งไปกว่านั้นหน่อย พาดพิงไปถึงฌานรูปฌานอรูปฌาน นะครับ เราก็ <coughs> คิดว่าอย่างนั้นมันไม่ใช่กาม นะครับกามทั้งนั้นนะถ้าหากว่าเป็นที่ตั้งแห่งความใคร่ความต้องการของสัตว์ทั้งหลายได้แล้วก็เรียกว่ากามทั้งนั้น นะ คำว่าวัตถุกามกับกิเลสกามเนี่ยต่างกันเยอะแยะ อันนี้เป็นเพียงวัตถุไม่ใช่กิเลส นะครับ ทีนี้กามอีกอย่างหนึ่งเป็นพวกกิเลสนะ ท่านก็ อธิบายต่อไปโดยการตั้งเป็นคำถามเหมือนกันว่ากิเลสกามเป็นไฉน ตอบว่าฉันทะก็ชื่อว่ากามราคะก็ชื่อว่ากาม ฉันทราคะก็ชื่อว่ากามสังกัปปะก็ชื่อว่ากามราคะก็ชื่อว่ากามสังกัปปะราคะก็ชื่อว่ากาม กามฉันทะกามราคะกามนันทิกามตัณหากามเสน่หา กามปริราหะกามมุตกามมุจฉากามมัชโชสนัง กามโมคะกามโยคะกามุปาทานกามฉันทนิวรณ์ในกามทั้งหลายใดเหล่านี้เรียกว่ากิเลสกาม นะอธิบายท่านหน่อยนะคำว่าฉันทะก็คือว่ากาม ฉันทะในที่นี้ไม่ใช่ฉันทะเจตสิก นะ โลภะที่มีกำลังอ่อนเขาเรียกว่าฉันทะ นะครับ นะเรียกว่าฉันทะแปลว่าความพอใจความพอใจในที่นี้ก็คือความอยากได้ความปรารถนานั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันเป็นอย่างอ่อน นะ ต่อไปราคะก็ชื่อว่ากาม นะราคะคืออะไรคือโลภะที่มีกำลัง พอมีกำลังขึ้นเขาก็เรียกว่า ราคะ นั่นก็ชื่อว่ากามเหมือนกัน นะ ทั้งฉันทะทั้งราคะมาพูดรวมกันคือโลภะทั้งอย่างอ่อนอย่างแก่กล้าว่างั้นเถอะก็ชื่อว่ากาม นะเป็นอันพูดครอบคลุมไปไม่ให้มีเหลือ สังกัปปะ ก็ชื่อว่ากามสังกัปปะในที่นี้ไม่ใช่วิตกนะ อย่างเหมือนอย่างในคำว่า สัมมาสังกัปปะมิจฉาสังกัปปะไม่ใช่นะครับไม่ต่างกัน นะศัพท์เดียวกันใช้เรียกสภาวะธรรมคนละอย่างกัน สังกัปปะเนี่ยเป็นชื่อของโลภะหรือตัณหานั้นก็ได้ นะ นะ ได้แก่โลภะหรือตัณหาอย่างอ่อนนั่นแหละ ที่ได้ชื่อว่าสังกัปปะก็เพราะว่า แม้ความต้องการก็เป็นความดำริอย่างหนึ่งเหมือนกัน คือความคิดนะครับว่า อันนี้มันดีมันน่ามันน่าได้มาอันนี้มันดีมันจะนำความสุขมาให้เรา อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นก็ชื่อว่ากาม ราคะก็ชื่อว่ากาม นะมาคู่กันอีก สังกัปปะราคะก็ชื่อว่ากาม นะทำนองเดียวกันนะครับ กามฉันทะก็ความพอใจในกามนั่นแหละกามราคะก็คือความกำหนัดในกามนี่อีกทีหนึ่งนะ กามนันทิความเพลิดเพลินในกาม กามตัณหาความยินดีพอใจในกามคุณ อย่างนี้เป็นต้นนะ ตลอดจนกามุปาทานท่านเรียกว่ากิเลสกาม นะ วัตถุกามนี้เป็นตัวถูก ถูกใคร่ถูกต้องการ เป็นที่ใคร่ที่ต้องการแต่กิเลสกามนี่เป็นตัวใคร่เป็นตัวต้องการ จะมาคู่กันอย่างนี้เสมอ นะครับ พระอรหันต์นี่ท่านมีวัตถุกามไหมเอาสอบสวนความเข้าใจ
มีสิคะ มี
มีนะ อะไรคือวัตถุกามของท่านน่ะ
อ่ารูปเสียง
วัตถุกามของท่านน่ะคืออะไร
วัตถุกลาง
ก็อัตภาพทั้งหมดของท่านนั่นแหละ นะ เป็นวัตถุกาม นะครับ รูปร่างความรู้สึกนึกคิดพูดง่ายๆว่าอุปาทานขันธ์ห้าทั้งหมด <laughs> ที่ท่านครองอยู่ เป็นวัตถุกาม แต่ท่านมีกิเลสกามในวัตถุกามพวกนั้นไหมไม่มีเพราะท่านละได้แล้ว แสดงว่าท่านทั้งหลายเริ่มเข้าใจนะครับ
ฉันทะค่ะ
อ่า
ฉันทะอิทธิบาทสี่ค่ะเขาบอกว่ามีฉันทะวิริยะจิตตมังสา
มี โอ้อันนั้นฉันทะอีกตัวฉันทะอันนั้นไม่ใช่กิเลสกามในที่นี้นะถึงได้บอกว่าฉันทะนี่เป็นชื่อเรียก นะสภาวะธรรมหลายอย่างเป็นชื่อเรียก ไอ้ฉันทะคือความพอใจใคร่จะทำที่เราพูดว่าฉันทะเจตสิกก็ได้เป็นชื่อเรียกความเพียรก็ได้ความเพียรเรียกว่าฉันทะก็ได้ นะฉันทังชเนติ วายมติอยู่ในสัมมัปปทานเนี่ย ว่าย่อมยังฉันทะให้เกิดย่อมพยายามเพื่อความ เกิดขึ้นไม่ได้แห่งอกุศลธรรมชั่วทั้งหลายที่ชั่วช้าที่ยังไม่เกิดขึ้น อย่างนี้เป็นต้นนั้นเป็นชื่อของความเพียรในฉันทะในที่นั้น นะครับแล้วก็ตัณหาฉันทะเป็นอย่างที่สามฉันทะคือตัณหา หมายความว่าฉันทะนี่เป็นตัณหาก็ได้ นะ เป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น มีวัตถุกามในที่ไหนไม่จำเป็นต้องมีวัตถุ กิเลสกามในที่นั้น นะในอัตภาพของพระอรหันต์เมื่อท่านไม่มีกิเลสคือไม่มีโลภะความ รัก ความหวงแหน นะในอัตภาพที่ท่านครองอยู่นั้น อัตภาพของท่านน่าจะพ้นข้อกำหนดของความเป็นวัตถุกาม เพราะคำว่าวัตถุกามนั้นแปลว่าวัตถุอันเป็นที่ตั้งของความใคร่นี่นะ นะครับ ก็น่าจะพ้นจากข้อกำหนดของความเป็นวัตถุกามไปคือไม่เป็นวัตถุกามแต่ก็ไม่พ้น นะเทียบดูอย่างนี้ก็แล้วกันว่า ขันธ์ของพระอรหันต์เขายังเรียกว่าอุปาทานขันธ์เลย นะครับ อุปาทานขันธ์แปลว่าขันธ์อันเป็นที่ตั้งของอุปาทานกิเลสยึดมั่น นะ เขาก็ยังเรียกอย่างเหมือนเดิมนั่นแหละตั้งเหมือนอย่างสมัยที่ท่านยังไม่เป็นพระอรหันต์นั่นแหละเป็นพระอรหันต์แล้วขันธ์ของท่านก็ยังเป็นอุปาทานขันธ์ ทั้งๆที่ท่านไม่มีอุปาทานละได้หมดแล้ว นะครับ นั่นหมายความว่ายังไง หมายความว่าไม่เป็นที่ตั้งแห่งอุปาทานของท่านก็จริง แต่ว่าเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทานของคนอื่นเขาได้อะนะครับ เหมือนอย่างพระวักกะลิเห็นไหม ได้พบเห็นพระพุทธเจ้าเข้าทีติดใจในพระ ให้รูปโฉมที่งดงาม ต้องการจะเห็นให้มากยิ่งไปกว่าเดิมมองเห็นอุบายวิธีเดียว ที่ตนจะมีโอกาสพบเห็นพระพุทธเจ้าอยู่เดืองเนืองนั่นก็คือไปบวชนะฮะ นะครับเห็นไหมครับ ว่าอัตภาพของพระพุทธเจ้านะเป็นอุปาทานขันธ์ได้ยังไงนะทั้งๆที่ตัวท่านเองไม่มีอุปาทานคือเป็นอุปาทานขันธ์สำหรับคนอื่น นะครับที่ตั้งแห่งอุปาทานของคนอื่นนี่ก็เหมือนกัน พอมาเกี่ยวกับคำว่าวัตถุกาม แม้ว่าท่านไม่มีความใคร่ความต้องการในขันธ์นั้นนะหมดความเยื่อใยกันไปแล้วแต่ก็ยังชื่อว่าวัตถุกามอยู่ดีนะ แต่ เมื่อแต่ย้ำตรงนี้นิดในวัตถุกามนะวัตถุอันเป็นที่ตั้งของ ความใคร่นั่นเองนะครับ ก็หรือว่ากาม นะคือวัตถุเรียกว่าวัตถุกาม วัตถุนั่นเองเป็นที่ตั้งของความใคร่ความยินดีคือถูกสัตว์ทั้งหลายใคร่ยินดีจึงชื่อว่า วัตถุกาม ส่วนกิเลสกามมันแปลว่ากามคือกิเลสนะเป็นตัวกิเลส กิเลสได้ชื่อว่ากามก็เพราะว่าเป็นตัวใคร่ตัวยินดีเอง นะครับ แต่ทีนี้ก็มาฟัง เกี่ยวกับศัพท์ที่มีคำว่ากามเข้าไปเกี่ยวข้อง คราวนี้จะฟังง่ายขึ้นพอแยกแยะ กามเป็นสองอย่างคือกิเลสกามวัตถุกามกับกิเลสกามอย่างนี้แล้ว อันดับแรกที่เราได้ยินกันอยู่บ่อยๆก็คือคำว่ากามคุณ นะ หรือท่านจะปฏิเสธว่าไม่เคยได้ยินได้ฟัง นะ กามคุณ นะครับ ท่านก็บอกเสร็จเลยว่าอะไรเรียกว่ากามคุณได้บ้าง รูปสวยสวยเสียงเพราะเพราะกลิ่นหอมหอม นะรส ที่ อะไรอร่อยอร่อยนะครับโผฏฐัพพะอารมณ์กระทบกายที่น่าปรารถนา นะไม่เย็นเกินไปไม่ร้อนเกินไปไม่แข็งเกินไปไม่อ่อนเกินไปอย่างนี้เป็นต้น นะ นอกเหนือไปจากนั้นรวมเรียกไว้ด้วยคำรวม รวมเรียกชื่อว่าธรรมนะครับ ยังมีอีกเยอะแยะที่นอกเหนือไปจาก ห้าข้างต้นนะครับ ก็เรียกว่าธรรมนะเป็นสิ่งที่เราใคร่เรายินดี แต่ว่า มักจะพูดแค่ห้านะว่ากามคุณห้ากามคุณห้า เพราะว่าอันนี้มันปรากฏชัดเจนนะ ปรากฏชัดเจน นะ อันที่หกที่บอกว่าสัตว์ทั้งหลายยินดีนะก็คือสุขโสมนัสที่เนื่องจากกามคุณห้าอีกทีหนึ่ง นะครับก็เป็นของที่น่าปรารถนาเหมือนกัน เราได้รูปสวยๆเราเจอรูปสวยๆแล้วก็เกิดความยินดีพอใจขึ้นมานะครับ ไอ้ความแม้ความยินดีพอใจนั้นก็เป็นที่ตั้ง แห่งความยินดีพอใจอีกอันหนึ่ง เพราะด้วยสัตว์เล็งเห็นว่าเป็นความสุข นะครับ ถ้าหากว่า ท่านไม่พอใจความยินดีพอใจพูดเหมือนกับเลยลิ้นพัน <laughs> คือถ้าท่านไปเห็นรูปสวยๆแล้วท่านเกิดความสุขความบันเทิงใจความสบายใจ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะจะฟังง่ายขึ้นแม้ความสุขความบันเทิงใจความสบายใจนั้นก็เป็นสิ่งที่น่าปรารถนาสำหรับท่าน ซึ่งนอกเหนือไปจากรูปสวยๆที่เห็นนั้น มันมีอยู่สองอย่าง หนึ่งรูปสวยสองความสุขความบันเทิงใจความสบายใจที่เกิดขึ้นเพราะได้รูปสวย รูปสวยเราก็พอใจ ความสุขความบันเทิงใจความสบายใจเราก็พอใจอีกเหมือนกัน นะความสุขความสบายใจความบันเทิงใจนั่นแหละ เป็นกามคุณข้อที่หกจริงๆแล้วมีหก นะ แต่ว่าอย่างที่หกนี่มันเนื่องมาจากห้าข้างต้น เพราะฉะนั้นจะไม่พูดถึงเสียก็ได้กล่าวแค่ว่ากามคุณห้า นะปัญจกามคุณา นะ กามในที่นี้คืออะไร นะในคำว่ากามคุณนะครับวัตถุกามหรือกิเลสกาม อ้าวคราวนี้สอบสวนความเข้าใจของท่านได้เลย นะ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะหรือสัมผัส นะ เป็นเป็นกามคุณ นะอันนี้เป็น วัตถุกามหรือกิเลสกาม อ่าท่านตอบถูกแล้ว นะเพราะ เรามีเห็นไหมครับบางคนก็มี รูปเสียงกลิ่นรสอะไรพร้อมสรรพ นะครับ แต่ว่าไอ้จิตยินดีในสิ่งเหล่านั้นแหมแทบจะไม่มีเลย โดยเฉพาะกุลบุตรผู้บำเพ็ญ นะ บารมีมาเต็มเปี่ยมพร้อมที่จะสำเร็จเป็นพระอริยบุคคลถึงชั้นพระอรหันต์ในชาตินั้น ตามเรื่องที่ปรากฏในพระสูตรท่านครองเรือนครองสมบัติอยู่หมดไม่มีความยินดีอะไรเลย นะถามว่าเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยกามคุณหรือเปล่าพระยศนะพระยศอย่างนี้นะครับเพียบพร้อมเลย นะแต่ถึงคราวท่านกลับเห็นเหมือนกับเป็นกองขยะ เหมือนกับซากศพที่อยู่ในป่าช้าอย่างนี้นะครับ นะ ขณะที่เรานะ มุ่งแต่จะสะสมซากศพนะ เราเพราะเราไม่ได้เห็นว่าเป็นซากศพท่านกลับเห็นว่าเป็นซากศพ พระรัฐบาลนั้นก็เหมือนกัน นะครับไม่ยินดีติดใจเลยสักนิดหนึ่ง แต่สิ่งเหล่านั้นก็เป็นกามคุณอยู่นั่นเอง นะท่านก็ถูกเขาบำรุงบำเรออยู่ในกามคุณห้า นะเพราะฉะนั้นก็เป็นวัตถุกามนะครับ นะ เป็นส่วนของวัตถุกามนะ กามคุณ ทำห้าอย่างทำไมถึงเรียกว่ากาม ในเมื่อเป็นวัตถุกามก็เกี่ยวต้องเกี่ยวกับว่าเพราะสัตว์ทั้งหลายใคร่คือต้องการ นะครับ ทีนี้มันไม่ใช่กามเฉยๆมันมีคำว่าคุณนี่อีก ทำไมถึงเรียกว่าคุณ นะ นานมาแล้วเคยได้ฟัง เขาออกวิทยุ พระ เอ่อ เทศกันนะสองธรรมาสว่างั้นเถอะ เอามาออกวิทยุ ว่าทำไมเขาเรียกว่าพระพระคุณเจ้าทำไมเขาเรียกว่ากามคุณเนาะ มันเป็นคุณที่ตรงไหนเนาะก็พระพุทธเจ้าตติเตียนว่ามันมีแต่โทษไม่ใช่หรือว่างั้น ไหนอีกรูปนั้นก็วิสัชนาว่าอ๋อที่ ที่ที่เป็นที่เขาเรียกว่ากามคุณน่ะคืออนุโลมตามอัธยาศัยสัตว์ คือสัตว์ทั้งหลายน่ะเห็นเล็งเห็นแต่คุณ มองไม่เห็นโทษ นะก็เลยเรียกกามคุณกันไปก่อน แต่ว่าพอเขาได้ฟังธรรมและรู้จักจะพิจารณาเขาก็เล็งเห็นโทษเองนั่นแหละ นะ ปรากฏว่าเป็นที่ชอบอกชอบใจของคนฟัง